สวัสดีครับผมกายแคสเกตอยู่เกมที่มีชื่อว่าเลียงเจนใน part ที่ 8 นะครับผมกำลังจากการห่างหายอุ้ยเสียงดัง ประมาณนี้พอเนอะ ก็หลังจากที่เราห่างหายไปนานนะครับผมจาก part ที่ 7 ไปเกือบ 3 สัปดาห์นะฮะลงตกลงคลิปหาเหวอะไรก็ไม่รู้นะฮะเกิน 30 สัปดาห์แล้วนะ ถึงเดือนยังวะไม่น่าถึงเนอะโอเคเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับผม หลังจาก part ก่อนที่เราเจอฟ้าลุกนี่ แทบเต็มทิชชู่ไม่ทันนะฮะ ผม ทำให้ฟ้าออกจากห้องได้สำเร็จแล้วเอาละ ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนเสื้อแล้วลงไปข้างล่างดีกว่า ไม่เอาเรื่องชิบหายแล้วนะ โอ้โหมากันพร้อมหน้า อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณปาด นอนหลับฝันดีหรือเปล่าคะเมื่อคืนนี้ ก็สบายครับผมแต่อับคุณ400จะเรียกอับสอนเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ถ้าคุณปราดรู้สึกไม่สะดวกจะเรียกหมายเลขของพวกเราขอบคุณครับ พอดีผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เราไม่สามารถดำเนินการปรับความทรงจำของคุณปราดได้ เลยทำให้เกิดเรื่องยุ่งยากขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ เพราะความเลินเล่อของเราเองไม่เป็นไรครับ ว่าแต่มีอะไรหรือเปล่านะครับก็คือมาอยู่กันพร้อมหน้าเชียว พวกฟ้ามีเรื่องจะบอกพี่ปราดเพิ่มนะคะ ในช่วงนี้เราจะให้คุณปราดงดออกไปไหนมาไหนคนเดียว โดยไม่มีทั้ง 4002 หรือ 4003 คอยตามดูแลนะคะ หมายความว่าผมอยากจะออกจากไปไหนมาไหนก็คือต้องไปพร้อมกับฟ้าไม่งั้นก็พี่อัจฉาเหรอครับ ใช่ค่ะเพราะช่วงนี้มันยังไม่ปลอดภัยนะคะ แค่ไปหน้าปากซอยแค่นี้ก็ไปไม่ได้หรอครับ ต่อให้เป็นการก้าวเท้าออกจากบ้านเพียงแค่ก้าวเดียว โดยที่ไม่มีพวกเราคอยจับตาดูก็ไม่ได้นะคะ ช่วยเข้าใจถึงสถานการณ์ด้วยนะคะ ตอนนี้พวกปีศาจก็ ใกล้จะเจาะทะลวงเข้ามาได้แล้ว ถ้างั้นเราคิดว่าพวกเราควรคิดว่า โอ้ย ถ้างั้นเราควรจะเตรียมตัวได้แล้วนะคะ เราตั้งรับการบุกของพวกมันเลยจะดีกว่า ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ตอนนี้เราเป็นเหมือนเป้านิ่งที่ถูกโจมตีตอนไหนก็ได้ แต่ว่าพวกมันก็สู้เราไม่ได้นี่คะ อย่าคิดอะไรตื้นๆสิ 4002 ผู้ที่เธอ และเราจัดการไปแล้วนั้นมันก็แค่ พวกตัวหลอกล่อห่วยๆ ที่เน้นจำนวนเอาเข้าว่าเท่านั้น ส่วนกำลังรบของจริงน่ะ มันจะเป็นเจ้าตัวพูดได้ที่เธอเจอเมื่อวานตั้งหากล่ะ เจ้าตัวพวกนั้นเราก็เคยเจอมาก่อนหนนึงแล้วนี่คะ มันก็ไม่ได้ทำอะไรพวกเราเลยนี่ แต่เราเอาแต่หนีไม่มาอย่างเดียว คือเรื่องของผม แต่เธอก็จับมันไม่ได้นี่คะ เห็นกันได้ชัดเลยว่าฝ่ายนั้นมีความเร็วเหนือกว่าเรานี่ เดิน <laughs> ดูเหมือนตอนนี้พวกนางฟ้าจะเมินแล้วเนี่ยผมรู้สึกหงุดหงิดอย่างบอกไม่ถูก สิ่งที่พวกนั้นทำกับผม เหมือนอารมณ์เหมือนกับว่าเรื่องของผมยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ ไหนดูซิว่าถ้าผมเดินหนีออกจากบ้าน คนเดียวเลยตอนนี้ จะมีใครสนใจหรือเปล่านะ ระหว่างที่ผมเดินตรงไปที่ประตูบ้าน นั่นคิดจะไปไหนเหรอครับคุณปราชญ์ 4001 หรืออับสรก็วิ่งเข้ามาขวางผมทันทีดูเหมือนว่าอย่างน้อยก็ยังสนใจผมอยู่บ้างนะเนี่ย ก็คิดว่าจะออกไปเดินเล่นสักพักนะครับ จะส่งใครตามดูแลผมไหมล่ะครับ ตอนนี้คงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ต้องรอกำหนด <laughs> ต้องรอกำหนดหน้าที่ของแต่ละคนในวันนี้ก่อนค่ะ หมายความว่า ตอนนี้คุณปราชญ์จะออกไปไหนไม่ได้เด็ดขาดนะคะ แล้วผมจะออกไปไหนล่ะ อะไรวะมันพูดอะไรวะปราชญ์ แล้วผมจะออก แล้วผมจะออกไปล่ะ ใครเข้าออก Discord วะเราขอห้ามคุณปราชญ์ไม่ให้ออกไปนะคะ ถ้าผมไม่ฟังล่ะ ถ้าจำเป็นเราต้องใช้กำลังนะคะ นี่ตกลง หน้าที่ของพวกนางฟ้าคือคุ้มครองหรือ กักผมเป็นนักโทษกันแน่เนี่ย หน้าที่ของพวกเราคือทำทุกอย่างให้คุณปราชญ์นั้นปลอดภัยและได้เจอกับนางฟ้าด้วยละกันค่ะ ถ้าจำเป็นจะต้อง ไม่ได้นะคะ 4001 ตามระเบียบแล้วเราไม่สามารถทำร้ายมนุษย์ได้นะคะ 4003 จะมีสักกี่ครั้งหรือเปล่าที่เธอไม่ทำเรื่องเสียเรื่องนะฮะ ไม่ว่าจะยังไง เราจะไม่ยอมให้คุณปราชญ์ออกไปไหนไม่ได้นะคะ งั้นก็ลองใช้กำลังห้ามผมดูสิ ผมท้าทายอับสร และเดินไปตรงหน้าประตูและเปิดมันออก มึงแม่งดื้ออ่ะปาด <laughs> ทำไมนายมันดื้อจังวะ ผมนั่งรถมาเรื่อยๆจนกระทั่งในเมืองเป็นครั้งแรกที่ผมมาไกลจากบ้านขนาดนี้ โดยไม่มีธุระสำคัญอะไร ถ้าว่ากันจริงๆแล้วผมแค่รู้สึกไม่พอใจในท่าทีของอับสร ทั้งลักษณะคำพูดและการใช้น้ำเสียง ที่สั่งผมเหมือนเป็นลูกน้องเธอ เดินเตะๆในฝูงชนไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ป่าจ๊ะ โอ้ยคนนี้แหละสุดยอดเลยบังเอิญจังเลยนะจ๊ะเนี่ยอยากรอ DLC เนี่ยจริงๆเห็น ผู้พัฒนาบอกว่า รอสิ้นปีนี้นะสิ้นปีนี้ถ้าไม่มีอะไรที่มันแบบ คาดไม่ถึงก็น่าจะออกมาให้เล่นได้แล้วแน่นอนว่ากูก็เปย์เงินแน่ๆเปย์เงินแน่นอนนะฮะ สวัสดีครับพี่มิตตี้ มิสตี้ จะออกเสียงมันยังไงดีวะ สวัสดีจ้ะ วันนี้ปาดมาทำธุระอะไรแถวนี้เหรอจ๊ะ เอาเปล่าครับผมแค่เดินมาออกเตะๆไปเรื่อยๆแค่นั้นเองผมไม่อยากอยู่บ้านนะครับ อ้าวทำไมกันล่ะจ๊ะพอดีมีเรื่องวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ ก็เลยคิดว่าออกมาเดินเล่นสักพักแล้วค่อยกลับไป แล้วพี่มิตตี้ล่ะครับ พี่สาวน่ะเหรอ ออกมาทำงานนะจ๊ะ เอ๊ะงานเหรอครับใช่จ้ะเป็นร้าน coffee shop ในแถวห้างนี้เองแหละ ปัดว่างไปกับพี่สาวไหมจ๊ะ ผมคิดว่า ไปดีไหมวะ คือถ้าเราจะเล่น ในเรื่องของฟ้าเราต้องไป หนทางที่ดีที่สุด ก็คือถ้าเป็นไปได้คือต้องปฏิเสธแต่ว่า ต้องรับคำชวนก่อน ลองดูว่า เกิดอะไรขึ้น ไปได้ครับ แต่ผมดูนะว่าไหนดีสุดก็ค่อยเลือกแล้วกัน ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกันพอดีแล้วร้านที่พี่จะไปอยู่ทางไหนเหรอครับ ตามพี่สาวมาเลยจ้ะ ก็ร้านนั้นนี่ไอ้ร้านที่ฟ้าพามาเนี่ยเนี่ยร้านเนี้ย พี่พิตตี้พาเดินตรงมายังร้านที่จะทำงานอยู่นี่มันร้านแปลกๆที่ผมมากับฟ้าเมื่อวันก่อนนี่ ร้านนี้มัน แถมจำไม่ได้เอ้ยแถมถ้าจะไม่ผิดร้านนี้ราคาค่อนข้างแพงเอาการเลยนะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ พี่มิตตี้ถามผมในน้ำเสียงใสซื่อแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกชะงักไปชั่วครู่หนึ่ง ทีแรกผมก็ตั้งใจจะบอกเธอว่าวันนี้ผม ไม่ได้พกเงินออกมามากมายนัก ผมไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ที่จะนั่งทานอะไรในร้านนี้แต่เอาเถอะสั่งกาแฟสักถ้วยก็ยังพอไหวอยู่ละ พี่มิตตี้ทำงานอยู่ร้านนี้เหรอครับ ผมเปลี่ยนเรื่องที่จะคุยทันที ก็ทำนองนั้นแหละจ้ะ เดี๋ยวปราชญ์หาที่นั่งสักครู่นะจ๊ะ ขอพี่สาวเปลี่ยนเสื้อก่อน ได้ครับ พูดจบพี่มิตตี้ก็เดิน ไปส่วนของประตูหน้าหลังร้าน ทิ้งให้ผมอยู่ที่ทิ้งให้ผมรออยู่ที่โต๊ะ และผมก็หยิบเอาเมนูขึ้นมาอ่านฆ่าเวลา รอพี่มิตตี้เปลี่ยนเสื้อเป็นเครื่องแบบของทางร้าน รอนานไหมจ๊ะ ขอโทษที่ให้รอนานโอ้โห จริงๆนี่กูหาควรหาคนมาพากย์แล้วมั้งเนี่ยมันไม่งั้นไม่ไหวว่ะ ขอโทษที่ให้รอนานนะเจ้าค่ะคุณหนู พี่มิตตี้ครับ พูดถึงใครเหรอเจ้าคะ พี่มิตตี้ไงครับพี่มิตตี้ที่ไหนกันล่ะเจ้าคะ ที่นี่มันมีแค่บ่าวกับคุณหนูเท่านั้นเอง แต่ว่า เป็นกฎของบ้านหลังนี้นะเจ้าค่ะ นะเจ้าคะ มันต้องเสียงสูงเนอะเสียงสูง ถึงจะเป็นคุณหนูก็ไม่ได้รับการยกเว้นนะเจ้าคะ เข้าใจแล้วครับ ต้องแบบนี้สิเจ้าคะ น้ำชาของคุณหนูได้แล้วเจ้าค่ะ พี่มิตตี้รินน้ำชาใส่แก้ว ที่ส่งให้ผมและส่งให้ผมทั้งที่ผมไม่ได้สั่งรายการอะไรเลยฮัทเฮ้ยเฮีย เปล่าไม่มีอะไรครับตามเฉย น้ำชานี้ แก้วนี้พี่สาวเลี้ยงปาดเองจ้ะ โอ้ยน้ำฟรีโอเคผมเลือกอันนี้ผมไม่ปฏิเสธละ พี่มิตตี้เข้ามากระซิบเบาๆใกล้หูผม เธอกลับมาพูดเหมือนเวลาคุยกันปกติ เหมือนว่าลักษณะการพูดก่อนหน้านั้นยังคงเป็นระเบียบ ที่ทางร้านกำหนดให้พนักงานปฏิบัติ จะดีเหรอครับ ผมกระซิบตอบกลับไป อ้าวก็พี่สาวเป็นคนชวนมาเองนี่จ๊ะ เพราะฉะนั้นพี่สาวต้องเลี้ยงปราชญ์สิ มันก็จริงอยู่หรอกครับที่พี่ชวนผมมาแต่ว่าอย่างน้อยในฐานะผู้ชาย ผมรู้สึกว่าควรเป็นคนเลี้ยง แหมไม่ต้องคิดมากก็ได้จ้ะ ไว้คราวหน้าค่อยถ้างั้นผมค่อยมาพาพี่มาเลี้ยงนะครับเอ๊ะ เอาไว้โอกาสหน้าผมจะพามิตตี้มาเลี้ยงตอบแทนเองครับ ได้จ้ะและพี่สาวจะรอนะจ๊ะ รายการที่สั่งครบหมดแล้ว ครบหมดแล้ว ใช่หรือไม่เจ้าคะ พี่มิตตี้กลับมาพูดตามสไตล์ของทางร้านอีกครั้ง ผมพยักหน้าตอบ ถ้าเช่นนั้นบ่าวขอตัวทำงานอื่นต่อนะเจ้าคะ ครับผม พี่มิตตี้เดินหายลับไปในส่วนของหลังร้านโดยที่ไม่ตอบกลับมาอีกเลย น่ากลัว หรืออะไรวะน่ากลัวมันอาจน่ากลัวนะน่ากลัวเธอคงจะมีหน้าที่ในครัวด้วยหรอมั้ง ผมกลัวว่าหรือเปล่าผมกลัวว่าเธอจะมีหน้าที่ในห้องครัวหรือเปล่าเอาเถอะยังไงผมก็ไม่สั่งอะไรเพิ่มอยู่แล้วล่ะ ผมนั่งอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งน้ำชาสมุนไพรที่มิตตี้เลี้ยงก็หมดแล้ว จึงลุกขึ้นและเดินไปจ่ายเงินที่แคชเชียร์ ระหว่างที่จ่ายเงินอยู่สายตาของผมก็ กวาดมองหาพี่มิตตี้ ก็ยังคงไม่มีวี่แววของเธอ ท่าทางงานของเธอคงจะยุ่งจริงๆ เอาเถอะ ไว้คุยกันอีกทีที่มหาวิทยาลัยก็ได้ ผมคิดแบบนั้นแล้วเดินออกจากร้านไป การเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่นะจ๊ะ ผมเดินเตะๆไปเรื่อยๆในห้างสรรพสินค้า มองดูสินค้าที่ตั้งโชว์อยู่และวางขายอยู่แถวๆนั้น โดยที่ไม่มีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษเดินไปเรื่อยๆ แอบหวังว่าในใจคอยเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าดูเหมือนโชคจะไม่เข้าข้างผมสักเท่าไหร่ ใครบางคนทุบผม ใครบางคนทุบผมอย่างแรงที่กลางหลัง ชิบหายแหละ พี่คะมาอยู่ที่นี่เองเหรอคะ โชคดีจังที่เจอตัวคุณปราชญ์ได้เร็วนะคะ คิดอะไรอยู่กันคะเนี่ย ถึงได้ออกมาโดยที่ไม่ฟัง 401 เขาห้ามไว้แบบนี้ ก็ไม่ได้คิดอะไรนี่ พี่แค่ก็อยากออกไปไหนมาไหน จะเป็นได้เหรือไงที่ต้องให้ใครอนุญาตกันน่ะ ใช่ ผมมีอะไรอารมณ์เหมือนฟ้าถามว่า มีแบบ <laughs> เดินเล่นที่ห้างนี่มีแบบอนุญาตไหม พี่คะทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ รู้ไหมคะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ขึ้นมา พวกฟ้าตามไปช่วยไม่ทันจริงๆนะคะ พูดเหมือนพี่พูดเหมือนจะเป็นห่วงกันเลยนะ ก็ห่วงสิคะ ฟ้าน่ะกลัวแทบแย่เลยว่าพี่ปราชญ์จะเป็นอะไรไป นั่นมันก็แค่หน้าที่เท่านั้นแหละ พี่ปราชญ์จะคิดแบบนั้นก็ตามใจแล้วกันค่ะ คุณปราชญ์คะ แล้วมันไม่ใช่หรือไงล่ะ เฮ้ยอันนี้ผมเห็นด้วยนะ อารมณ์ผู้ชายล้วนๆเลยเนี่ยฟ้านิ่งเงียบ และแม่จะหันมามองหน้าผมอีก ท่าทีเปลี่ยนไปของฟ้าทำให้ผมเริ่มรู้สึกผิดขึ้นมานิดหน่อย แต่สถานการณ์ในตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองนั้นทำการทำตัวอันธพาล อาละวาดเพื่อเอาชนะอยู่ฝ่ายเดียวนะฮะ คุณปราดคะ ในบรรดาเหล่านางฟ้าทั้งสามตนดูเหมือนว่าพี่อัจฉา เป็นคนค่อนข้างนุ่มนวลที่สุด จะช่วยฟังที่พวกเราพูดสักนิดได้หรือเปล่าคะ ครับ เราคาดว่าตอนนี้คุณปราดคงรู้สึกเครียด เพราะปรับตัวไม่ทันต่อเรื่องที่เกิดขึ้นสินะคะ ถ้ายังไงลองเปลี่ยนสถานที่คุยกันสักนิด เพื่อผ่อนคลายกันสักหน่อยไหมคะ ก็ได้ครับ ตามเรามาได้เลยค่ะ ที่นี่ล่ะค่ะ ที่นี่มันสวนสาธารณะนี่ครับ ค่ะสวนสาธารณะนี่ล่ะค่ะ พื้นที่ส่วนตรงบริเวณอยู่ในอาณาเขตของการดูแลของเรานะคะ มนุษย์ส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ก็มาเพื่อผ่อนคลายชีวิตอันตึงเครียดในเมืองใหญ่แบบนี้ เราก็เคยคิดว่าที่นี่น่าจะเหมาะสมที่สุดละค่ะ ไม่ผมขอลงท้ายไม่ลงท้ายในคำว่าคะได้ไหมคือแบบสำหรับผมมันไม่ถนัดอะ เราอาจจะพูดอธิบายออกมาไม่ค่อยเก่งน่ะ แต่เราเองก็อยากจะให้คุณปราด ได้เข้าใจของพวกเรามากขึ้น ยังไงนะครับ สำหรับนางฟ้าซ่อมบำรุงของพวกเรานั้น หน้าที่ก็มีมากมายเท่ากับ อะไรนะ เอามานะหน้าที่ก็มีความหมายเท่ากับการให้ความรัก การดูแลการเอาใจใส่นะคะ เหมือนสวนสาธารณะแห่งนี้ ต้นไม้ทุกต้น ดอกไม้ทุกดอก หรือผู้คนทุกคน ก็หน้าที่ของพวกเรา คุณป่าลองดูรอบๆสิคะ คุณป่าเห็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะ สวนสาธารณะที่สวยไงล่ะครับ ก็นั่นแหละค่ะ คุณปราชญ์เอง จริงๆแล้วก็เป็นสวนสาธารณะเหมือนกันนะคะ ยังไงนะครับ แหมดูเหมือนว่าธุระส่วนตัวจะเข้ามาพอดีนะคะถ้ายังไงก็ช่วยอยู่ตรงนี้กับฟ้าสักครู่นะคะ เดี๋ยวสิครับ พี่อาฉาวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เหมือนกับว่าเธอต้องการจะให้ผมอยู่กับฟ้า ฟ้ายังคงยืนนิ่งแม้จะไม่หันมามองก็ตาม ผมคิดว่าอย่างน้อยผมว่าควรปรับความเข้าใจกับเธอ ซึ่งเริ่มต้นด้วยการพูดเธอกับเธอดีๆ ฟ้า ฟ้าได้ยินที่พี่เรียกหรือเปล่า ได้ยินค่ะ แต่ฟ้าไม่คิดว่าฟ้าจะพูดอะไรกับพี่ปาดแล้ว ในเมื่อพี่ปาดไม่คิดจะเชื่อในสิ่งที่ฟ้าพูดเลยเชื่อในสิ่งที่ฟ้าพูดเลย ที่ฟ้าพูดยังคอยอยู่ใกล้ๆกับพี่ปาดในตอนนี้ ก็เป็นแค่เพียงหน้าที่เท่านั้นแหละค่ะ ฟ้าแสดงออกจากชัดเจนเลยว่าเธอโกรธผม แบบนี้ต้องยอมขอโทษก่อนจะดีกว่านะ ไม่งั้นฟ้าคงจะงอนผมแบบนี้ไปทั้งวันแน่ๆ คือว่า พี่อยากจะขอโทษฟ้าน่ะ พี่ปราชญ์พูดว่าอะไรนะคะ พี่อยากจะขอโทษฟ้าน่ะ ฟ้าพอจะยกโทษให้พี่ได้หรือเปล่า พี่ปราชญ์ คุยใครมาขัดจังหวะตอนนี้เนี่ยกำลังดีเลยเนี่ยจู่ๆ ทั้งผมและฟ้าก็ถูกดึงเข้าบรรยากาศสีแดง เหมือนกับตอนที่โดนปีศาจจู่โจมเมื่อวานนี้ ฟ้าแปลงร่างทันทีเลยเว้ย พี่คะระวังผู้ปีศาจด้วยนะคะ มาอีกแล้วเหรอ ไอ้พวกตัวกวนเอ้ย พี่ว่าน่าจะเป็น พี่ว่าพวกเราถูกล้อมไปหมดแล้วล่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฟ้าจัดการพวกนี้ให้หมดในคราวเดียวเลย ฟ้าพุ่งตรงชกพวกปีศาจตนแล้วตนเล่าจนพวกมันกระเด็นปลิวลอยหายไป ดูเหมือนว่าฟ้านั้นจะเก่งกว่าครั้งแรกๆที่ผมเห็นมาก อาจเป็นเพราะเธอไม่ต้องระแวงได้แล้วว่า ผมจะรู้สึกความจริงเกี่ยวกับตัวเธอ ไม่ได้เรื่องเลยนะลิ ถ่ายไปซะลิ เอานะคะพี่ปาด ตัวหัวหน้าพวกมันออกมาแล้วล่ะ จะตามอีกเนี่ย แต่เหมือนว่าจะปิดความลับไว้ไม่อยู่แล้วสินะลิ พวกเราก็แค่ปรับแผนนิดหน่อยเท่านั้นแหละค่ะ ว่าแต่ว่า คราวนี้คุณตุ๊กตาแบบนุ่น ตั้งใจจะมาจัดการพวกเราอีกหรือยังไงคะ ริ คราวนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนนะลิ ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูสิคะ ท่าเดิมๆมันเนี่ย อะไรกัน เดี๋ยวไว้ซะ นี่แหละพลังที่แท้จริงของเราเนลิ ปีศาจสีชมพูนั้นร้องลั่นพร้อมกับพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูง ราวกับเครื่องบินไอพ่นก็ไม่ปาน จับกระเสร็จทีนะอย่านางฟ้าริ ปีศาจเลี้ยววกกลับ และพุ่งชนกับฟ้าอย่างรุนแรง รู้สึกเหมือนกับว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง คล้ายกับกระดูกหัก ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงมาก ฟ้าไม่ทันที่จะได้แม้แต่ส่งเสียงอะไร ผมยืนมองฟ้าที่นอนนิ่งและไม่เคลื่อนไหวอย่างตกตะลึง ผมทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยฟ้าแล้ว เฮ้ยไอ้เจ้าปีศาจ มาทางนี้สิ ผมร้องตะโกนเรียกเจ้าปีศาจเพื่อดึงความสนใจของมัน ต่อไปก็ตาแกสินะลิ เสือก ถึงพี่ใหญ่จะสั่งไว้ห้ามทำอะไรแกก็ตามนะลิ ดูท่าทางต้องลงมือสักหน่อยแล้วล่ะลิ เข้ามาเลยเข้ามาสิเว้ย เข้ามาเข้ามา ต้องรีบแล้วหลักลิเดี๋ยวแกได้โดนแน่ๆลิ เจ้าปีศาจสีชมพูค่อยขยับเข้ามาใกล้ๆผมเองก็พยายามมองหาอะไรสักอย่างใกล้ๆตัว ที่น่าจะพอใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวได้บ้าง ต่อห่างจากผู้ชายคนนั้นซะ นางฟ้าซ่อมบำรุงหมายเลข002ขออนุญาตใช้รูปแบบการทำงานฉุกเฉิน นี่มัน รู้ตัวตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วล่ะ จริงได้ ลำแสงสีขาวพุ่งตรงออกจากบริเวณฝ่ามือของฟ้า ตรงเข้าใส่เจ้าปีศาจตัวสีชมพู แสงของลำแสงนั้นสว่างมากจนทำให้ตาผมพร่าไปหมด รู้สึกได้ถึงแรงอัดและความรุนแรงของมัน แรงนั้นถาโถมเข้าใส่ตัวผม ความเจ็บปวดและในที่สุดทุกอย่างก็มืดสนิท โอ้ในมือสลบอีกแล้ว ดำเนินการ กู้คืนพื้นที่ เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังก้องในหัวผม ทำการปลดผนึกออก นี่มันที่ไหนกันอะ รายงานความเสียหายของระบบ การเชื่อมต่อยังคงอยู่ ยืนยันภารกิจ เขารู้สึกเหมือนกับตัวเองท่ามกลางกระแส ราวกับอยู่ในเกลียวคลื่นไหลผ่านไปมา แสงสีฟ้าที่อยู่ตรงหน้าผมนี้ ให้ความรู้สึกอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด ความรู้สึกเหมือนกับอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย พาพวกเขากลับมาได้แล้ว คุณปราชญ์คะ คุณปราชญ์ได้ยินเสียงของพวกเราหรือไม่คะ ถ้าได้ยินดูเหมือนว่าเขาจะฟื้นแล้วนะคะ ฮะ เรื่องแบบนั้นมองด้วยตาก็เห็นอยู่แล้วนะคะ คุณปราชญ์เป็นยังไงบ้างคะ มันรู้สึกเจ็บปวดตรงไหนใช่ไหมคะ ผมรู้สึกมึนและชาอยู่บ้างอะ แต่ถ้าที่ดูสำรวจการคร่าวๆแล้วดูเหมือนว่าผมจะไม่รับบาดเจ็บอะไร คิดว่าไม่เป็นอะไรนะครับ โล่งอกไปทีนะคะ ยังไงพูดแบบนั้นก็ได้เหรอ 403 ทั้งที่ตอนนี้เธอก็อยู่ที่แท้ๆนะคะ แล้วทำไมถึงทิ้งหน้าที่คุ้มกันไปล่ะคะ แต่ว่า ถึง 402 จะช่วยกันปาดมาได้แต่ลำแสงที่เธอยิงออกมาก็เสียพลังงานไปจนหมด แถมโลกภายนอกพื้นที่ผนึกได้รับความเสียหายด้วย ดังนั้นเราทราบดีค่ะ ดีนะตอนนั้นเราเรียก 403 กับ 4004 ถึง 4008 มาช่วยซ่อมแซมแล้ว ไม่งั้นคงได้ซ่อมกันทั้ง2 วัน 2 คืนแน่ๆงั้นให้เราช่วยไม่ต้องเลยค่ะ เธอน่ะคอยอยู่ที่นี่แหละ คอยดูคุณปาดและ 4002 แล้วก็ยายปีศาจนั้นด้วย ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณปาด ที่เราต้องขอตัวออกไปเก็บกวาดความเสียหายก่อนนะคะ ไม่เป็นไรครับ เชิญตามสะดวกเลยครับผมถ้าเช่นนั้นเราขอตัวก่อนนะคะ ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เพราะเราประมาทไปหน่อยคุณปาดถึงได้ ไม่เป็นไรหรอกครับ อย่าโทษตัวเองเลยนะครับผม เราโทษตัวเองเลยนะครับพี่อัจฉา ยังไงซะก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะแต่ว่า จริงสิครับแล้วฟ้าเป็นยังไงบ้างล่ะครับ ผมเบี่ยงประเด็นการพูดคุยไปเป็นเรื่องของฟ้าแทน พอรู้ตัวดีว่ายังไงเสียอัจฉาก็ไม่ยอม จะขอโทษแบบยังไงลองพูดไม่หยุดแน่ๆ ผมเองก็ใจคอไม่ดีที่เห็นฟ้าอยู่แถวนั้นเหมือนกัน ตอนนี้ฟ้านอนพักผ่อนอยู่ค่ะ เพราะว่าเธอใช้พลังงานสำรองไปจนหมดภายในคราวเดียว สำหรับนางฟ้าอย่างพวกเราแล้ว พลังงานถือว่าเป็นเหมือนพลังชีวิตนั่นแหละค่ะ พวกเราได้รับพลังงานโดยตรงจากผ่านการเชื่อมต่อ กับระบบชะตากรรม ที่ทำให้นางฟ้าอย่างพวกเราไม่ต้องทานอะไรหรือนอนหลับเหมือนแบบมนุษย์นะคะ นอกจากนี้แล้วยังเก็บพลังงานที่เหลือใช้ สำรองไว้ในวงแหวนแทน ซึ่งฟ้าก็ปล่อยมันออกมาใช้เป็นอาวุธแทนนะคะ แล้วฟ้าจะเป็นอะไรมากไหมครับเนี่ย ไม่หรอกค่ะ ตอนนี้ฟ้ายังอ่อนเพลีย เพราะว่าไม่เหลือพลังงานสำรอง อธิบายคือผมอยากรู้ว่าตัวตนจริงๆของพวกนางฟ้าแล้วคือเกิดไปเป็นหุ่นยนต์ วิญญาณมันเป็นหุ่นยนต์ ที่มีความรู้สึกนึกคิด หรือว่าเป็นมนุษย์ร่างกายจริงๆ แบบร่างกายเลยอ่ะ คือข้างในมีอวัยวะอะไรประมาณเนี้ย แน่นอนพักสักหน่อยก็คงดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ฟ้าจะไม่เป็นอะไรจริงๆนะครับ ไม่เป็นอะไรแน่นอนค่ะ ถึงยังไงเราขอตัวก่อนนะคะ จะไปไหนล่ะครับ พอดีว่าเราคิด ว่าต้องลาดตระเวนรอบๆดูนะคะ อย่างน้อยก็ให้แน่ใจว่าแถวนี้ปลอดภัยแล้วด้วย งั้นตามสบายเลยครับ ถ้างั้นเราอะจริงสิจริงสิคะ อะไรเหรอครับ นี่คุณป่าอย่าเพิ่งเข้าไปในห้องครัวเชียวนะคะ เพราะว่าเราจะปีศาจตัวหนึ่งมัดไว้นะคะ เข้าใจแล้วครับ แล้วจะรีบกลับมานะคะ พี่ฉายิ้มและเดินออกไปข้างนอก เอาล่ะ ผมคิดว่าจะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เรามีอีกตัวเลือกแล้ว ขอไปซื้อไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็คือ ขึ้นไปดูอาการฟ้ากับแวะไปดูปีศาจในครัว ถ้าเราจะเล่นของฟ้านะฮะ ให้แนะนำว่าไปดูอาการของฟ้านะ คืออะไรที่เกี่ยวกับฟ้าหรือทำให้ขึ้นกับฟ้า คือเราต้อง งานเราต้องไปหาฟ้า เพราะว่าตัวเองผมเล่นตอนครั้งแรกผมเล่นไป หาพี่มิตตี้เหมือนกันนะ แล้วก็ ไปดูอาการฟ้าก็ทุกอย่างก็ยังลงเอยปกติครับผม คือยังเป็น good ending ได้ คือเกมนี้มันจะมีระหว่างฟ้า good ending normal ending และ bad อะไรเงี้ย ซึ่งเราจะเล่นเอาให้ดีที่สุดก่อน อันโอเคเราขึ้นไปดูอาการฟ้านะ ถึงพี่อาชาจะบอกว่าฟ้าไม่เป็นอะไรมาก แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ผมคลายความเป็นห่วงของฟ้าลง ผมคิดว่าอย่างน้อยๆ ผมก็ยังจะไปดูอาการฟ้า เพื่อให้แน่ใจว่าเธอไม่เป็นอะไรมากจริงๆ ในขณะที่ผมเดินไปบันไดเท่านั้นเอง ผมก็พบกับ ฉะนั้นแล้วเหรอคะพี่ปาด ฟ้า ก็ฟ้านั่นสิคะ พี่ปาดเห็นคนอื่นเห็นเป็นใครเหรอ ฟ้าไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม อะไรกันคะพี่ปาดเนี่ย หรือทำหน้าคะสิคะ ดูเหมือนว่าฟ้าจะเป็นอะไรไปเลยนะคะ ก็แล้วไม่ใช่หรือยังไงกันเนี่ย ดูตัวเองสิแค่ยืนก็ยังยืนไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย สภาพของฟ้าตอนนี้ดูแย่มากจริงๆไม่เพียงแค่แต่เสื้อผ้าจะเปื้อะฝุ่นเลอะไปหมด แต่ตามเนื้อตัวก็มีแผลถลอกปะปายไปทั่ว พี่ปราชญ์เองก็คิดมากเกินไปแล้วนะคะ ฟ้าแค่เพลียนิดหน่อยเท่านั้นเอง อีกสักพักอีกสักคืนก็หายเหมือนเดิมแล้วค่ะ พี่ไม่ได้คิดมาก และไอ้เรื่องที่ฝืนตัวเร็วไม่เร็วก็ไม่ใช่ประเด็นด้วย ทำไมฟ้าต้องทำอะไรถึงเสี่ยงแบบนี้ล่ะ และทำไมฟ้าถึงไม่ควรทำล่ะคะ ในสถานการณ์แบบนั้นถ้าฟ้าไม่ตัดสินใจทำลงไปล่ะก็ พี่ปราชญ์ก็คงถูกพวกปีศาจจับตัวไปแล้วนะคะ ถึงยังไงพี่ก็ไม่ว่ามันก็ ถึงยังไงพี่ว่ามันก็ไม่คุ้มค่าที่จะต้อง มันคุ้มค่าสิคะ และ สมเหตุสมผลด้วย พี่ปราชญ์เองนั่นแหละค่ะที่ควรตระหนักถึงความสำคัญ ของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับพวกนางฟ้าอย่างเราแล้วพี่ปราชญ์ในตอนนี้ มีค่ามากกว่าระดับที่ต้องเสียนางฟ้าไปสัก100 คน ยังคุ้มเลยนะคะ พี่ไม่เข้าใจ เพราะอะไรทำไมตัวพี่ถึงได้สำคัญขนาดนั้น เพราะว่าระบบชะตากรรมกำหนดเอาไว้ละค่ะ และทุกสิ่งที่ระบบถือกำหนดไว้ถือว่าเป็นที่สิ้นสุด ซึ่งเราไม่ควรจะมีข้อสงสัย หรือโต้แย้งใดๆด้วยนะคะ หมายความว่าถ้าระบบอะไรนั่นบอกให้ทำอะไรฟ้าก็ทำ แม้ว่ามันเป็นคำสั่งบ้าๆแบบ ให้ฆ่าพี่ทิ้งใช่ไหม พี่ป่าอย่าลืมสิคะว่า ฟ้าเป็นนางฟ้านะคะ ยังไงก็ต่างจากมนุษย์แบบพี่ป่าอยู่แล้ว ถึงภายนอกจะดูเหมือนๆก็เถอะ ด้วยคำพูดของฟ้า เตือนสติให้ผมเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ว่าถึงยังไงก็ตาม ฟ้าก็ไม่เหมือนผม นางฟ้าไม่ใช่มนุษย์ ถึงจะดูเหมือนก็ตาม ผมไม่รู้ว่าเพราะว่าการที่อยู่หลายวันอยู่ ใช้ชีวิตร่วมกันหลายวันอยู่ร่วมกับเธอโอ้โหเรื่องลำพันแหละแต่พี่น้องกันก็ดี หรือเป็นเพราะความทรงจำที่ถูกดัดแปลงมาก็ดี มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าฟ้าเป็นคนคนหนึ่ง เหมือนกับผม ฟ้ายังไม่ตอบคำถามพี่เลยนะ เดี๋ยวฟ้าขอตัวไปพักผ่อนฟื้นฟูพลังงานก่อนนะคะ ฟ้าเลี่ยงที่จะตอบคำถามของผม และเดินกลับเข้าห้องของเธอ ฟ้าแม้ จะไม่หันกลับมามองผมอีก มันเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจน ว่าเธอนั้นไม่ต้องการจะตอบคำถามสุดท้ายของผม ซึ่งผมเองก็รู้สึกกลัวกับคำตอบที่จะได้รับเหมือนกัน ทำไมผมถึงถามอะไรแบบนั้นออกไปนะ อารมณ์พาไปนั่นเหรอ หรือว่าเพราะสถานการณ์ตอนนั้นมันพาไป ผมรู้สึกไม่สบอารมณ์เท่าไหร่เลย ที่ตัวเองทำตัวแบบนี้ ยังไงซะเหตุผลที่ฟ้าต้องมีอันตราย มันก็เพราะตัวผม ผมเป็นต้นเหตุแท้ๆผมควรขอโทษเธอด้วยซ้ำ ควรขอโทษเธอด้วยซ้ำ ไม่ใช่ไปต่อว่าเธอแบบนั้น ผมคิดว่า ผมคิดพลางไปแล้วก็ล้มตัวไปบนที่นอน และหลับตาลง และหวังว่าเมื่อตื่นเช้ามา ทุกๆอย่างจะดีขึ้นเอง วันอาทิตย์ที่10นะฮะ โอเคฮะ ก็เป็นยังไงกับ part ที่8นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามดู part ต่อไปนะฮะ ขอ save ก่อนนะ โอ้หนักหน่วงนะฮะ เพราะว่าตะกี้นี้เป็นการทิ้งปมอีกอย่างหนึ่งไว้เลยว่าไอ้ป่าเราเนี่ยมีความสำคัญแค่ไหนนะฮะทำไมทั้งระบบชะตากรรมนางฟ้าธุรการหรือปีศาจต้องการตัวปราชญ์มากถึงขนาดนี้ ก็ขอเป็นขบคิดไว้ใน part ต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย พวกกูเลยเหนื่อยจริงๆเลยเฮ้ย